ควงลูกสาวตัวตรึงสายแฟร์ หยาดทิพย์ ควงน้องเมญ่าใส่ชุดคู่แม่ลูกน่ารักเกินต้าน เป็นคุณแม่สายแฟร์สำหรับนางเอกคนดัง หยาดทิพย์ ไม่ว่าจะก่อนท้องหรือหลังคลอดลูก ก็สวยแซ่บไม่ทิ้ง ทรงยิ่งมีน้องเมญ่าที่กำลังน่ารักใส่ชุดคู่แม่ลูกแต่ละชุดน่ารักเกินต้าน จะกี่ชุดกี่ลุคแม่ลูกคู่นี้ก็เอาอยู่ สมกับเป็นตัวตรึงสายแฟร์ ใครเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักไม่ไหว จนอยากมีลูกสาวตามกันเป็นแถวๆเลย ดูฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ สารพัดเรื่องน่ารู้เจออะไรดีๆจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ชมและดูกันตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ